การนำเครื่องมือตัดเข้าเก็บในชุดเก็บเครื่องมือตัด เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำเครื่องมือตัดเข้าเก็บในชุดเก็บเครื่องมือตัด เครื่องมือตัดหมายเลขหนึ่ง หัวปาดผิว เครื่องมือตัดหมายเลขสอง ดอก เอ็น มิลขนาด แปด มิลลิเมตร เครื่องมือตัดหมายเลขสาม ดอก เอ็น มิลขนาด สิบ มิลลิเมตร เครื่องมือตัดหมายเลขสี่ ดอกจอนำสู่มุม เก้าสิบ องศาขนาด แปด มิลลิเมตร เครื่องมือตัดหมายเลขห้า ดอกสว่านขนาด สิบ มิลลิเมตร เครื่องมือตัดหมายเลขหก เครื่องมือตัดหลัก ผ้าเช็ดทำความสะอาด ขั้นตอนการนำเครื่องมือตัดเข้าเก็บในชุดเก็บเครื่องมือตัด ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดหัวจับยึดเครื่องมือตัดและเพลางานให้สะอาด วางเครื่องมือตัดตามหมายเลขที่จะใช้งาน การนำหัวจับหัวปาดผิวเข้าเก็บในชุดเก็บเครื่องมือตัดในช่องจับยึดหมายเลขหนึ่ง กดปุ่มโหมด เอ็ม ดี เอ กดปุ่ม Reset กดปุ่ม Delete พิมพ์คำสั่ง ที ศูนย์ หนึ่ง เอ็ม ศูนย์ หก กดปุ่ม Cycle Start เครื่องจักรจะเคลื่อนที่ให้ชุดจับยึดเครื่องมือตัดช่องจับยึดหมายเลขหนึ่งออกมาที่ตำแหน่งปฏิบัติงาน นำหัวจับหัวปาดผิวยึดกับเพลางาน หัวจับหัวปาดผิวยึดติดกับเพลางาน การนำหัวจับดอก เอ็น มิลเก็บในชุดเก็บเครื่องมือตัดในช่องจับยึดหมายเลขสอง กดปุ่มโหมด เอ็ม ดี เอ กดปุ่ม Reset กดปุ่ม Delete พิมพ์คำสั่ง ที ศูนย์ สอง เอ็ม ศูนย์ หก กดปุ่ม Cycle Start เครื่องจักรจะนำเครื่องมือตัดหมายเลขหนึ่งเข้าไปเก็บในช่องจับยึดหมายเลขหนึ่งแล้ว ให้ชุดจับยึดเครื่องมือตัดช่องจับยึดหมายเลขสองออกมาที่ตำแหน่งปฏิบัติงาน นำหัวจับดอก เอ็น มิลขนาด แปด มิลลิเมตร ยึดกับเพลางาน หัวจับดอก End Mill ยึดติดกับเพลางาน การนำหัวจับดอก End Mill เก็บในชุดเก็บเครื่องมือตัดในช่องจับยึดหมายเลขสาม กดปุ่มโหมด เอ็ม ดี เอ กดปุ่ม Reset กดปุ่ม Delete พิมพ์คำสั่ง ที ศูนย์ สาม เอ็ม ศูนย์ หก กดปุ่ม Cycle Start เครื่องจักรจะนำเครื่องมือตัดหมายเลขสองเข้าไปเก็บในช่องจับยึดหมายเลขสองแล้ว ให้ชุดจับยึดเครื่องมือตัดช่องจับยึดหมายเลขสามออกมาที่ตำแหน่งปฏิบัติงาน นำหัวจับดอก End Mill ขนาด สิบ มิลลิเมตร ยึดกับเพลางาน หัวจับดอก End Mill ยึดติดกับเพลางาน การนำหัวจับดอกจอนำศูนย์เก็บในชุดเก็บเครื่องมือตัดในช่องจับยึดหมายเลขสี่ กดปุ่มโหมด เอ็ม ดี เอ กดปุ่ม Reset กดปุ่ม Delete พิมพ์คำสั่ง ที ศูนย์ สี่ เอ็ม ศูนย์ หก กดปุ่ม Cycle Start เครื่องจักรจะนำเครื่องมือตัดหมายเลขสามเข้าไปเก็บในช่องจับยึดหมายเลขสามแล้ว ให้ชุดจับยึดเครื่องมือตัดช่องจับยึดหมายเลขสี่ออกมาที่ตำแหน่งปฏิบัติงาน นำหัวจับดอกจอนำศูนย์มุม เก้าสิบ องศาขนาด แปด มิลลิเมตร ยึดกับเพลางาน หัวจับดอกจอนำศูนย์ยึดติดกับเพลางาน การนำหัวจับดอกสว่านเก็บในชุดเก็บเครื่องมือตัดในช่องจับยึดหมายเลขห้า กดปุ่มโหมด เอ็ม ดี เอ กดปุ่ม Reset กดปุ่ม Delete พิมพ์คำสั่ง ที ศูนย์ ห้า เอ็ม ศูนย์ หก กดปุ่ม Cycle Start เครื่องจักรจะนำเครื่องมือตัดหมายเลขสี่เข้าไปเก็บในช่องจับยึดหมายเลขสี่แล้วให้ชุดจับยึดเครื่องมือตัดช่องจับยึดหมายเลขห้าออกมาที่ตำแหน่งปฏิบัติงาน นำหัวจับดอกสว่านขนาด สิบ มิลลิเมตร ยึดกับเพลางาน หัวจับดอกสว่านยึดติดกับเพลางาน การนำหัวจับเครื่องมือตัดหลักเก็บในชุดเก็บเครื่องมือตัดในช่องจับยึดหมายเลขหก กดปุ่มโหมด เอ็ม ดี เอ กดปุ่ม Reset กดปุ่ม Delete พิมพ์คำสั่ง ที ศูนย์ หก เอ็ม ศูนย์ หก กดปุ่ม Cycle Start เครื่องจักรจะนำเครื่องมือตัดหมายเลขห้าเข้าไปเก็บในช่องจับยึดหมายเลขห้าแล้ว ให้ชุดจับยึดเครื่องมือตัดช่องจับยึดหมายเลขหกออกมาที่ตำแหน่งปฏิบัติงาน นำหัวจับเครื่องมือตัดหลักยึดกับเพลางาน เครื่องมือตัดหลักยึดติดกับเพลางาน นำหัวจับเครื่องมือตัดหลักเก็บในชุดเก็บเครื่องมือตัดในช่องจับยึดหมายเลขหก กดปุ่มโหมด เอ็ม ดี เอ กดปุ่ม Reset กดปุ่ม Delete พิมพ์คำสั่ง ที ศูนย์ เจ็ด เอ็ม ศูนย์ หก กดปุ่ม Cycle Start เครื่องจักรจะนำเครื่องมือตัดหมายเลขหกเข้าไปเก็บในช่องจับยึดหมายเลขหก เสร็จขั้นตอนการนำเครื่องมือตัดเข้าเก็บในชุดเก็บเครื่องมือตัด